พี่ชันชิดคอยเตือนทุกสัปดาห์เลยนะคะว่าหญิงวันนี้อันถัดไปใช่ไหม <laughs> เพราะว่าหญิงสอนเรื่องผลของวิญญาณอยู่นะคะแล้วก็เป็นที่รู้กันของหลายๆคนถ้าตั้งใจฟังนะคะที่ผ่านมาถ้าหญิงสอนเรื่องอะไรแล้วหญิงบอกหญิงจะต่อสัปดาห์หน้าหญิงลืม <laughs> และหญิงก็ไม่ได้ต่อ <laughs> ดังนั้นอะไรที่สัญญาเอาไว้นะคะไม่ได้เจตนาจะผิดสัญญาแต่ลืมจริงๆขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนไหนที่ส่งข้อความมาแล้วแล้วก็หวังว่าหญิงจะตอบนะคะแล้วก็เห็นหญิงไม่ตอบคือหญิงตอบไปในจินตนาการเรียบร้อยแล้วหญิงก็จำไม่ได้หญิงนึกว่าตัวเองตอบไปแล้ว นะคะ อภัยให้กันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือกาลาเทียบทที่5นะคะที่เราดูผ่านไปนะคะ 2-3 สัปดาห์มาแล้วนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่4กาลาเทียบทที่5ข้อ22บอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขอันที่4คือความอดกลั้นใจความอดกลั้นใจคือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ความอดกลั้นใจเป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าอดทนนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็จะมาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับความอดทนนะคะ สำหรับคริสเตียนหลายๆครั้งความอดทนเป็นเรื่องที่ ควรจะทำแต่ยากเหลือเกินเพราะว่าการกระทำของคนอื่นๆมัน ชวนให้เราระคายเคืองนะคะเราก็ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเป็นเราเราไม่ทำอย่างนี้หรือว่าบางครั้งความอดทนนี้ก็มีการเกี่ยวพันไปกับเรื่องของการใช้ความเชื่ออธิษฐานและรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้ารอคอยคำตอบที่จะเข้ามามันก็ต้องใช้ความอดทนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่เราจะมาดูอันนี้ด้วยกันก่อนนะคะในหนังสือสุภาษิตบทที่15ข้อ18นี่เกี่ยวกับเรื่องของอดทนกับผู้อื่นนะคะอดทนกับคนที่เขาไม่ได้ทำตัวน่ารักหรือบางทีเราเข้าใจว่าเขาไม่น่ารักแต่จริงๆแล้วเราน่ะแหละไม่น่ารักก่อน <laughs> แต่เราเข้าข้างตัวเองว่าเราน่ารักเสมอ โอเคในสุภาษิตบทที่15ข้อ18นะคะคนใจร้อนเร้าการวิวาทแต่บุคคลผู้โกรธช้าก็ระงับการชิงดี ดังนั้นพระคัมภีร์สอนให้เราอดทนนั่นเองโกรธช้า ถ้าเราใจร้อนเรารีบเราอยากจะตัดสินเราจะจัดการเราจะแก้ไขมันมีแต่จะเกิดความหายนะมีการวิวาทเกิดขึ้นนะคะดังนั้นพระคัมภีร์สอนให้เราเป็นคนที่อดทนหน่อยเป็นคนที่โกรธช้าๆมีอะไรค่อยๆฟังค่อยๆคิดหาเหตุผลเข้าข้างเขานิดนึง ค่อยๆเปิดใจและทำความเข้าใจเขาและถ้าสิ่งที่เขาทำมันยังผิดอยู่ พระคัมภีร์บอกให้เราดำเนินด้วยความรักโดยการที่เราอดทนนานๆกระทำคุณให้ อธิบายกับเขาด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน อธิบายกับเขาด้วยความเข้าอกเข้าใจและเห็นใจ เพื่อที่เราจะไม่สูญเสียมิตรภาพระหว่างเรากับเขา หรือเราสามารถที่จะเป็นพระพรให้กับชีวิตของเขาไม่ทางหนึ่งก็ทางใด ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้นะคะ ต่อมานะคะในยากอบบทที่5ข้อ7นะคะ ยากอบบทที่5ข้อ7บอกว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงอดทน อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการรอองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ จงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา จงดูชาวนารอคอยผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดิน เพียรคอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู เดือนนี้เดือนมิถุนาใกล้จะปลายเดือนแล้วนะคะ ฝนควรจะมาแต่มาตั้งแต่เดือนนู้นนะคะ หวังว่าจะยังมาอยู่นะคะ แล้วก็ ชาวนานะคะ เมื่อเขาหว่านข้าวแน่นอนเขาต้องการที่จะให้มีฝนต้นฤดูด้วย เพื่อที่ดินจะพร้อม เมล็ดจะสามารถที่จะแตกแล้วก็เกิดได้ แล้วก็ฝนปลายฤดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้น กว่าเขาจะได้รับ อะไรมาเป็นผลิตผลที่เขารอคอย เขาก็จะต้องมีความเพียร จะต้องมีการอดทนรอ หลายๆอย่างที่เรากำลังใช้ความเชื่อ หรือหลายๆอย่างที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงสัญญาเอาไว้ พระองค์บอกให้เราอดทนรอคอยด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะอธิษฐานปุ๊บแล้วดีดนิ้วได้เลย มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความเชื่อนะคะ มันเป็นเพียงแค่ลงมืออธิษฐานแล้วได้ แค่นั้นเอง เราจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อเราอดทนรอคอย ต่อมานะคะ ในหนังสือยากอบนะคะ ยากอบบทที่5 ข้อ 10 และ 11 นะคะ พระคัมภีร์บอกว่าพี่น้องทั้งหลายจงเอาแบบอย่างในการทนทุกข์และการอดทนของผู้เผยพระวจนะ ผู้ได้กล่าวความในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นเขามีความอดทนนะคะ ต่อมาจงดูเราถือว่าผู้ที่อดทนก็เป็นสุข คำว่าเป็นสุขเป็นคำเดียวกันกับคำว่าพระพรนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับพระพร ท่านได้รู้เรื่องความอดทนของโยบ และได้เห็นแล้วว่าในที่สุดปลายนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาสักเท่าใด พี่ชันชิตสอนเรื่องของโยบหลายต่อหลายครั้งนะคะ แล้วก็แน่นอน บางคนก็เชื่อว่าเรื่องของโยบยาวนานเหลือเกิน ส่วนพี่ชาญชิตก็สอนว่าจริงๆสั้นนิดเดียว แล้วบางคนก็รู้สึกว่าโอเค ถ้ารอคอยแบบโยบมันก็ยาวนานยาวนานแล้วฉันนานพอหรือยัง แต่บางคนพอฟังพี่ชาญชิตบอกว่าแป๊บเดียวแล้วฉันน่ะมันเกินแป๊บมานานแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ เอาละไม่เป็นไรนะคะ จะอย่างไรก็แล้วแต่พระคัมภีร์สอนให้เราอดทนรอคอยเอาไว้ แต่ในขณะที่เราอดทนจะทำอะไรดีล่ะ มันไม่ใช่แค่ทนทนไปเราเคยเห็นการ์ตูนใช่ไหมคะ เวลาที่บางคนต้องอดทนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างก็นั่งหน้าแดงควันออกหูเลยนะคะ เราไม่ได้ทำเช่นนั้น การอดทนนั้นในกระบวนการของการอดทนมันมีการแสดงออกบางอย่างออกมาด้วยนะคะ ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ6นะคะ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย ถ้ามันทุกข์ร้อนแสดงว่ามันทนจะไม่ไหวแล้ว มันอยากได้ มันกระสับกระส่าย มันทุกข์ร้อน มันโอ้เครียดกังวล ไม่รู้จะทำยังไงดี พระคัมภีร์บอกว่าแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ คนเราจะขอบคุณได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่า เราได้รับคำตอบแน่นอน และเรารู้ว่าเราพึ่งพาบุคคลคนนั้นได้อย่างแน่นอน และเราขอบคุณเพราะเรารู้ว่าเขาสัญญาแล้วว่าเขาจะช่วย แต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาล่ะ ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราจะไม่สามารถที่จะ กล้าไปขอ ไม่กล้าไปวิงวอน และยิ่งกว่านั้นเราจะไม่กล้าขอบพระคุณเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง มีความสามารถแค่ไหน และเขาเต็มใจขนาดไหนที่จะทำให้กับเรา ดังนั้นถ้าเราจะไม่ทุกข์ร้อน ไม่กระวนกระวาย และเรากล้าทูลทุกอย่างกับพระเจ้าได้ และยังสามารถขอบพระคุณได้ มันมาจากการที่เราต้องเข้าใจพระองค์ รู้จักพระองค์ก่อน หลายคนรู้จักพระเจ้าแบบที่หญิงรู้จัก ชื่อ ยาย่า ชื่อณเดชน์ คือหญิงรู้จักชื่อเขานะคะ หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเดินสวนกันก็คงรู้ แต่รู้ไหมว่าตัวเขาเป็นยังไง นิสัยเขาเป็นยังไง ความชอบเขาคืออะไร เขาอยากทำอะไร เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรายังไง ไม่รู้เลย หลายคนรู้จักพระเจ้าแบบนั้น ก็เลยไม่รู้จะขอบคุณพระองค์ได้ยังไง ได้แต่ตัดพ้อว่าพระองค์ลูกรอมานานแล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่ล่ะ คำว่าเมื่อไหร่มันเป็นคำที่บอกให้รู้ว่าไม่เชื่อนะคะ ถ้าเราอยากจะขอบคุณพระเจ้าได้ และเราสามารถอดทนรอได้ เราจะต้องรู้จักพระลักษณะของพระองค์ รู้จักแบบรู้จักจริงๆ รู้จักเหมือนกับลูกคนหนึ่งที่รู้จักพ่อแม่ แล้วก็สามารถบอกได้เลย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งบอกกับเรเนียว่าพี่ชาญชิดเตะแมว เรเนียจะบอกเลยไม่จริง เพราะว่า daddy รักแมวมาก daddy กำลังประชุมกับใครก็แล้วแต่ถ้าแมวเดินผ่านยอมหยุดการประชุมเพื่อไปหาแมวเลย <laughs> ดังนั้นเขาไม่มีทางทำร้ายแมวเป็นอันขาด ต้องรู้จักพ่อตัวเองให้ได้ขนาดนั้น คุณรู้จักได้ขนาดนั้นหรือยัง รู้จักพอที่จะกล้าขอบพระคุณพระองค์ไหม รู้จักพอที่จะรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้น พระองค์สัญญาไว้ให้ไหม และพระองค์จะทำให้เกิดผลได้ไหม ความสามารถอย่างพระองค์ทำได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นในขณะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง รู้จักพระองค์และรอคอยพระองค์นะคะ และขอบคุณพระองค์ และเมื่อเราขอบพระคุณแล้วข้อ 7 บอกว่ายังไงคะ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจของ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ สันติสุขที่จะทำให้คุณไม่กระสับกระส่าย ไม่กระวนกระวาย ไม่ทุกข์ร้อน ไม่รู้สึก เซ็ง แล้วก็นับไปแต่ละนาที แต่ไม่ได้นับว่ามันใกล้เข้ามาอีก1นาทีแล้ว แต่มองว่าแบบผ่านไปอีกนาทีแล้วนะ พระองค์เมื่อไหร่จะได้ พระองค์บอกว่าให้เรารอคอยโดยการขอบพระคุณ อย่างที่หญิงบอกย้อนกลับไปข้อ 6 เลยว่าถ้าเราขอบพระคุณ แปลว่าเรารู้จักพระองค์และเรามั่นใจในพระองค์ และเราสามารถที่จะวางใจและได้รับคำตอบได้นะคะ และในหนังสือกาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 9 นี่ก็เข้ามามีส่วนเช่นเดียวกันนะคะ
เนี่ยใครร่วมกอบกู้
อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร การทำดีก็คือการยึดมั่นในความเชื่อนะคะ แล้วก็แน่นอนการทำดีคือเมื่อคนทำตัวไม่น่ารักนี่กำลังพูดสองเรื่อง สอดคล้องกันไปด้วยกันเลยนะคะ คือการอดทนกับคนที่ไม่น่ารัก การกระทำที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็อดทนกับการรอคอยคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์บอกอย่าให้เมื่อยล้าในการทำดี ทำดีคืออดทนกับคนที่ไม่น่ารัก และเพียรรอคอยด้วยความขอบพระคุณพระเจ้า นั่นคือการทำความดี และเมื่อเราถ้าไม่ท้อใจ เราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร เหมือนที่พี่ชาญชิตเคยบอกเอาไว้นะคะว่าข้อนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นการบอกให้เรารู้เลยว่ากว่าจะได้คำตอบ บางครั้งก็แทบท้อใจไปก่อน เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ต้องรอจนท้อใจ พระคัมภีร์จะไม่บอกอย่างนั้น พระคัมภีร์จะบอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะเราจะได้เก็บเกี่ยว จบแค่นั้น แต่มันมีเวลาอันสมควรที่ พระคัมภีร์เขียนเอาไว้ด้วย และพูดถึงว่าถ้าเราไม่ท้อใจไปก่อนด้วย ดังนั้น หนุนใจนะคะว่าอดทนแบบอย่าท้อใจ อดทนแบบที่มีความหวัง อดทนแบบที่รักษาความชื่นชมยินดีไว้ อดทนแบบที่มั่นใจในพระลักษณะและพระสัญญาของพระองค์เอาไว้ และคุณจะได้ และอดทนกับคนที่ไม่น่ารัก เพราะว่าคุณรู้ว่าเมื่อคุณทำดีให้กับเขา คุณ กระทำคุณให้กับเขา ความดีของพระเจ้าจะชักนำให้เขาได้กลับใจใหม่ และพระเจ้าผู้ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและความหวัง เมื่อเราอดทนกับคนไม่น่ารัก และหวังว่าพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเขา และอธิษฐานเพื่อเขา พระเจ้าก็จะทำงานในชีวิตของเขา และเปลี่ยนเขาให้มาเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้ามารับพรผ่านทางเรา รวมทั้งเป็นคนที่จะมาเป็นพระพรในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ดูในหนังสือโคโลสีบทที่3ข้อ12 โคโลสีบทที่3ข้อ12 พระคัมภีร์บอกว่า เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นพวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก จงสวมนะคะ สวมหมวก สวมกางเกง สวมเสื้อ พระคัมภีร์บอกสวม ใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน อดทนไว้นาน ไม่ใช่แค่อดทนเฉยๆ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสวม ถ้าเราถอดเราก็จะไม่อดทน ถ้าเราถอดเราก็เร้าการวิวาทได้ ถ้าเราถอดเราก็จะหมดความเชื่อในพระเจ้าและหาแผน B แผน C ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของเรา แต่ถ้าเราอดทนไว้นาน เรายังสวมสภาพนี้เอาไว้อยู่ แน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะก้าวต่อไป แล้วก็ได้เห็นสิ่งดีๆและการอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ แถมอีกข้อหนึ่งในข้อ 14 บอกว่า แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ สวมความรักเอาไว้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเมตตาแบบไม่เต็มไปด้วยความรัก ก็ฉันเมตตาหมาแมวโยนข้าวให้กินหน่อย มันก็แค่นั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะทำ แต่เมื่อเราเอาความรักมาสวมทับเอาไว้ นั่นหมายความว่าสิ่งอื่นๆที่เราใส่ไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว มันก็จะ ไม่หลุดออกไป รวมทั้งคนที่มองมา และเขาเห็นผลข้างในของเราคือความเมตตา ความปราณี ความถ่อม ความอ่อนสุภาพ ความอดทนไว้นาน แต่ ฉากหน้าเลยคือเขาเห็นว่าที่เราทำเพราะว่าเราเต็มไปด้วยความรัก เราเป็นคนใหม่แล้ว เป็นคนที่เต็มไปด้วยความรักแล้ว พระเจ้าทรงอยู่ในเรา และพระสิริของพระองค์ รวมทั้งพระลักษณะของพระองค์ฉายส่องผ่านทางเรา นั่นคือในเรื่องของความรักพระเจ้าจึงได้ให้บอกเอาไว้อยู่เสมอนะคะ ว่าให้เราเดินในความรัก ความรักนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ให้สวมความรักเอาไว้ ผลของวิญญาณนะคะ ทั้ง9อย่างก็มีความรักมาเป็นอันดับแรก ทุกๆอย่างที่เรากระทำ เราทำด้วยความรัก พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราจะทำอะไรมากมายก่ายกอง แต่ถ้าไม่ได้ทำด้วยความรัก มันก็เหมือนกับแค่ฉาบ แข็งแข็งแข็ง มันไม่มีเมโลดี้นะคะ แล้วมันก็ทำได้แค่เสียงที่น่ารำคาญ น่าหนวกหูของเรานะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เรารู้แล้วว่าชีวิตของคริสเตียนเราจำเป็นที่จะต้องมีผลอีกอย่างหนึ่งที่สำแดงออกมานะคะ ก็คือเรื่องของความอดทน ความอดกลั้นใจ และผลนี้เราจะได้รับโดยที่เราติดสนิทอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์และดูแบบอย่างของพระองค์ พระองค์เป็นผู้ที่อดทนนั้นมาก และเมื่อเราทำผิดซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว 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 ขอโทษแล้ว ขอโทษอีก ขอโทษทั้งจริงใจ ไม่จริงใจ พระองค์ก็ยังอดทน และพระองค์ก็ยังเชื่อในส่วนดีของเรา และพระองค์ก็ยังกระทำคุณให้ เราดูดเอาลักษณะนี้ของพระองค์ และมาให้เกิดผลในชีวิตของเรา อดทนไปเถอะค่ะ ไม่มีอะไรจะเสีย การอดทนมีแต่ได้ เพราะว่าคนอื่นก็ได้รับพระพร และพระเจ้าก็ได้รับพระเกียรติและเราก็รู้ว่าเราจะเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงใช้งานได้ และเราจะสามารถนำคนอีกมากมายนะคะ ให้เขาเข้ามามีประสบการณ์กับพระเจ้า แล้วเขาจะได้หันมาพึ่งพาในพระองค์ เหมือนกันกับที่เราเองก็ได้เข้ามาพึ่งพาในพระองค์ และมีประสบการณ์กับพระองค์ด้วย ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ พระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราในเรื่องของการอดทนเอาไว้นาน ความอดกลั้นใจทั้งกับบุคคลที่ไม่ได้น่ารัก คนที่ขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ผิดพลาดไป รวมทั้งการอดทนรอคอยพระองค์ เพราะว่าเราเองก็มีสิ่งที่กำลังคาดหวังและปรารถนาและใช้ความเชื่ออยู่ และเรารู้ว่าเมื่อเราไม่ท้อใจไปเสียก่อน เราก็จะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรเมื่อเราดำเนินตามเส้นทางและวิถีที่พระองค์วางเอาไว้ให้ และทั้งหมดเพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์อย่างดีบนโลกใบนี้ และใช้ชีวิตอย่างเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์และเป็นพรกับคนอื่นเป็นอันมากด้วยเช่นเดียวกัน ลูกขอพระเกียรติและคำสรรเสริญทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน ขอบคุณนะคะ